ครับผมนายนิรันดร์ปัญญาคงปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอห้วยผึ้ง สำหรับวันนี้เป็นการประกวด โครงการหมู่บ้านดีเด่นบ้านสวยเมืองสุข ของบ้านโนนสมควรหมู่ที่ 12 ตำบลนิคมห้วยผึ้งอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับโครงการบ้านสวยเมืองสุขเป็นโครงการที่ทางกรมการปกครอง ได้จัดทำขึ้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้พัฒนาหมู่บ้านในสองด้านในสองมิติคือ ด้านที่หนึ่งคืออยากจะให้พี่น้องประชาชนได้พัฒนาหมู่บ้านให้ บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านในชุมชนมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในส่วนที่สอง เพื่อให้ พี่น้องประชาชน ได้อยู่ด้วยความสุขนะครับคำว่าเมืองสุขหมายถึงว่า ในหมู่บ้านในชุมชนเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนที่ ปราศจากอบายมุขปราศจากยาเสพติดและปราศจาก อาชญากรรมในหมู่บ้านให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ด้วยกันด้วยความปรองดองสมานฉันท์มีความสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันซึ่งในภาพรวมถ้าหาก เราได้รับการพัฒนาตามโครงการนี้แล้วพี่น้องประชาชนก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีรายได้เป็นของตัวเอง ดำเนินการตาม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง นะครับนี่คือโครงการบ้านสวยเมืองสุขนะครับ
เฮา นะครับพักได้จังได นะครับให้เพิ่มเข้าไป คือท่าน บอกว่า อันเทื่อผ่าน
เท่าไหร่นักนะครับแต่เนื่องจากว่านะครับมีผลงานมีกิจกรรมต่างๆนะครับมากมายหลายอย่างในพื้นที่ที่ได้มีการ สร้างขึ้นนะครับรวมไปถึงนะครับการ ที่จะนะครับได้นำเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านได้ไปตรวจสอบนะครับผลการดำเนินงานในพื้นที่นะครับว่า
วันนี้ พวกผมคณะกรรมการจากจังหวัดกาฬสินธุ์ มา ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้คะแนนหมู่บ้าน บ้านสวยเมืองสุขของตำบล นิคมห้วยผึ้งนะครับ แล้วก็ที่บ้านโนนสมควรหมู่ 12 เนี่ย ปรากฏว่าพี่น้องประชาชน ให้ความร่วมมือดีมาก แล้วก็คณะกรรมการตั้งแต่ท่านกำนันลงไป กรรมการหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านตอบปัญหาได้ดีนะครับแล้วก็บรรยายได้ดีมากนะครับ ถ้ายังไม่มีบ้านใดที่เก่งกว่านี้ก็คงจะ ได้ที่หนึ่งแต่ก็ไม่แน่เพราะมันยังไม่หมด เพราะฉะนั้นต้องดูบ้านคนอื่นต่อไปด้วยแล้ว ต่อไปอีกอยู่นะครับแล้วก็ต้องสุดท้ายก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางสื่อมวลชนด้วยทาง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ ทางท้องถิ่นด้วย รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือด้วยดีก็ขอให้ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ให้บ้านเมืองเจริญขึ้นเรื่อยๆแล้วจะได้มีความสุขนะครับแล้วก็ กรุณาอย่าให้บ้านมันรกรุงรังกลับไปสู่สภาพเดิมให้มันพัฒนาไปเรื่อยแล้วให้ โดยเฉพาะ สิ่งที่เป็นสิ่ง ของอยู่ของกินทั้งหลายเนี่ย ขอให้ ปลูกมากๆแล้วก็ถ้ามันเหลือกินก็เอาไปขายครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณสื่อมวลชน มีมื้อนี้ก็ได้ก็คือมีพี่น้องเฮาร่วมรักร่วมสามัคคีพัฒนาร่วมกันครับเพื่อนำสู่ แนวทางการปฏิบัติ บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในอนาคตที่ยั่งยืนต่อไปครับ
ครับ นี่คือ บรรยากาศใหม่นะครับของ ส่วนการอนุรักษ์ธรรมชาติ ครับขอนำเรียนท่าน คณะกรรมการระดับจังหวัดทุกท่านนะครับว่าพื้นที่ ตรงนี้เป็นเขต เทศบาลเมืองนะครับ ประโยชน์ของไข่นุ่นต้นไข่นุ่นถ้าเป็นฟืนนะครับ ได้ก็เป็นฟืน ปลาส่วนใหญ่นี่ในส่วนนี้ก็คือ ในส่วนของปลาข้าวนะครับจากปลา ครับ ฝั่งขวามือนี่นะครับเป็นปลายางผสมปลาเงาะ แล้วก็ผสมด้วย นะครับกาแฟนะครับต้นกาแฟที่มันนองเห็นนะครับท่านกรรมการเห็นก็คือ ที่นี่ประมาณ2 ปีแล้วครับได้2 ปีแล้ว ครับ ได้แค่พื้นที่เพราะว่ามันหลังจากไป
อิ่มแล้วผู้ใดมาเขามาให้ ไปมาเบิ่งกัน ผู้ใดมาเขามาให้
ผม
เหนื่อยมันอะไร
จากเดียวนะครับ ปกติแต่คิดว่าจะทำได้แล้ว
ผู้ใดมาเขามาให้ผู้ใดมาเขามาให้ปีนี้มันกินอาหารหลายเป็นพิเศษเลย
ใครมาที่มาเอามาให้มันก็เลย หลายคน
ขอหนุนถุงอาหารไว้นั่นเลย ใครมาก็มาหย่อน
ใครมาเขามาหยอดใครมา
ลักษณะงานนี่ก็เฉพาะพิเศษก็คือ ชอบบงชอบอยู่นะครับ ท่านเลขาว่ามีเขาพันใหม่ว่าท่าน ผู้หญิงอย่าเฝ้ากินเด้อเพราะว่าเป็นเขาพันลืมผัวว่าท่าน ครับ
นอกจากกินกับเขาลูก นี่อันนี้ซีรอบแรก โอ้โหขนาดรอบแรกนะคะ
นี่ครับประธาน นางสาวอยู่ครับ
มันอุดรว่าสูสีกันนี่ เพิ่นปลูกที่บ้านเพิ่นเพิ่นปลูกที่บ้านเพิ่นสูสีนี่ละ
เกี่ยวแรก
มาเดียว
โซ่น่ะนี่กัน เออหนูสิโซ่นี่ จมบ่
ส่วนนี้ก็ วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเฮาโดยดีเช่นเคยครับหวังว่าก็คงจะประสบผลสำเร็จนะครับในการ ส่งโครงการส่งหมู่บ้านเข้าประกวดบ้านสวยเมืองสุขนะครับเนาะครับ คณะกรรมการครับสิตัดสินว่าจังใดก็ เฮาก็ต้องยอมรับนะครับว่าครับขอเฮาเป็นเฮ็ดดีที่สุดนะครับทำดีที่สุดในสิ่งที่เฮาทำได้
สำหรับการประกวดคุ้มนะครับ ปรากฏว่าคณะกรรมการตัดสินใจยากยากว่าเฮ็ดดีคือกันเบิด แต่มันมีจุดหนึ่ง ที่เป็นจุดเปลี่ยนแปลง คือ ที่มีอยู่สองคุ้มที่ เฮ็ด แปลงเกษตรผสมผสาน ครับเพราะว่าบางคุ้มนี่เฮ็ดปลูกกับผักซื่อๆว่าซั่นนี่ถ้าปลูกแต่ ผักซื่อๆคะแนนของกรรมการสิน้อยถ้าเฮามีเกษตรผสมผสานหมายถึงว่าปลูกทั้งผัก เลี้ยงทั้งปลา นี่คะแนนที่เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ได้ที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มกลางพัฒนาครับ กลุ่มที่สองกลุ่ม วัดเรียกรถนะครับ วัดนะครับ กลุ่มที่สามกลุ่มไอ้แต่รางวัลที่สามคือกลุ่มไอ้ ศาลาประชาคม นอกนั้นได้ชมเชยเบิดครับมีรางวัลชมเชยครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการเพิ่นฝากไว้ว่า ประกวดเที่ยวนาในระดับภาคนี่ต้องเฮ็ดมากต้องเสริมผมยังบอกว่าให้เสริมให้มีป่าแล้วเป็นเกษตรผสมผสานแล้วเขาก็บอกว่าครับ
อย่างสุดท้ายแรกก็ความรักความสามัคคีนะครับ
ทั้งว่าเที่ยวนา
ในความรักความสามัคคีสามารถทะลุอุโมงค์ในกับสิ่งกีดขวางทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นแล้วนะครับ ความรักความสามัคคีของพี่น้องเฮาก็ขอเป็นต้นแบบนะครับ ครับ ขอเรียนเชิญท่านพ่อใหญ่